สวัสดีทุกคนกันด้วยที่อยู่กลุ่มไอวัดเหมือนเดิมนะ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Grow a Garden นะ วันนี้ผมก็ได้มีเอ่อ ซึ่งวันนี้ ผมไปเจอนี่มาไว้ทุกคน คือ ต้น เอ้ยเอาเดี๋ยวผมจะบอกคือไอ้ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะเซอร์ไพรส์ไว้ทุกคน ต้นที่ผมเนี่ยอยากได้มากที่สุดมันมาแล้วก็คือ นี่นะครับผมโกโก้เนี่ยปัดเก้โกโก้ทุกคน เป็นต้นที่ผมอยากได้มากที่สุดเลยนะครับทุกคนเนี่ย เออ แล้วคนรู้ไหม อันเนี้ยไอ ไอ Ember Lily นะทุกคน ขายได้ตั้งสี่ร้อยกว่าล้าน ดู มันมีสถานะ เอลพิเซอร์ winter wet แล้วก็โก ขายได้สี่ร้อยสี่สิบ ล้าน ผมเลยช็อกเลยทุกคน จริงนะ ผมก็ปลูกลง bamboo แล้วด้วยนะ หลังจากที่ไม่ได้ปลูกมาเป็นหลายหลายร้อยอาทิตย์เลยนะ มา ต้นอะไรขายมั่งวะ เหมือนเดิมฮะ ต้นโกโก้นี่ได้ต้นโกโก้มาแล้ว <laughs> ดีใจว่ะ ได้แอคแล้วทุกคนได้แอคแล้วได้แอคออกอากาศแล้ว ไปก่อน โอเคนะ เดี๋ยวผมจะรอมัน restock นะทุกคนชื่อวันเนี้ย ผมไม่เจอเหมือนต้นอะไรอย่างด้วยทุกคน มันน่าจะเป็น มันน่าจะเป็นต้นธรรมดาทุกคน อันนี้แล้วผมก็ไปเจอไฟเดไฟดิสด้วยนะ เออปลูกตรงไหนได้มั่งมันคืออะไรเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เผื่อมันกากเนี่ย ไปว่าเขากากแล้ว โอเคปลูกตรงนี้ ส่วนไฟที่ผมค่อยอาปลูกตรงนี้แล้วก็ลบทิ้ง ลบ ไปดิ เอ้า เฮ้ยค้างเลยเอานี่ไงไปละ โอเคอ้าวมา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 แล้วคน มันน่าจะเป็นลูกมากกว่าไหมมัน onion นะทุกคน ต้น onion อะ onion ทุกคน ต้นหัวใช้เท้า หัวใช้เท้า หัวใช้เท้า หัวมันใช้เท้า <laughs> นี่กูเล่นมุกเลยวะ โอเคนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะมาดูนะว่า โอ้โหทุกคน ตั้งแต่ตอนที่ผมเล่นครั้งแรกๆเนี่ย มันก็ไม่ได้รกขนาดนี้นะ เฮ้ย อุ้ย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  มาแล้วรีแล้วรีอะไรรีอะไร รีอะไรขอดูหน่อย อุ้ย โอ้โหไม่มีอะไรรีเลย มาพี่สต็อปมิชช็อปรีแล้วโอ้ย พี่สต็อปอะไรเสียงไม่ค่อยดีนะตอนนี้ <coughs> เสียงแบบโอ้ยชีวิต แล้วผมก็ไปค้าสเปซด้วยนะ อาจจะรออีกสองสามชั่วโมงทุกคน โอ้ยนี่นี่นี่มานี่มานี่ จอนมานี่ตึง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  โอเคซื้อหมดพี่จอบมีอะไรมั่ง พี่ซิตึนบาย ไอ้บัต <laughs> ไปไปไป โอ้โหไปเก็บไอ้นี่มาโอ้ เสียดายมากเดี๋ยวดีนะได้รีวิว ไม่ไม่เป็นไร แล้วก็จะถึงอัปเดตแล้วนี่ก็วันอังคารนะคนวันอังคาร ที่ เอออะไรวะ วันอังคารที่ สิบเก้าทุกคนอืม อีกประมาณ สี่วันนะ ได้แอคแล้ว <laughs> คือผมอยากได้ไอ้ต้นไอ้ไอ้ไอ้นั่นมาก มันชื่ออะไรนะไอ้ Grandmaster ทุกคน สิ่งที่ผมอยากได้สุด โอ้ก็ไปเติม Robux แล้วก็ได้พันละ เอ้ยได้พันล้าน เดี๋ยวผมจะให้มันติดไอ้นั่นนะติดสถานะช็อกนะคนไอ้โกอะ มันได้ขายได้เป็นแบบ เป็นพันล้านหมื่นล้านเลยมาเนี่ยผมจะได้มีปัญญาซื้อนะ อู้ทุกคน Burning Bud ผม อันนี้มัน Celestial ไม่ใช่ Celesta เอาเกือบเผลอไปเก็บเลยเมื่อกี้ อู้ทุกคนมันเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะตอนเนี้ยในในร้านผมเนี่ย โอ้ยขายก่อน ขายเอานี้ไม่ต้องลิ่ง สามล้านเอาดีฮะเอ้ยไม่ ไม่ธรรมดานะ ขายได้ตั้งสามล้านฮัลโหล ฮัลโหลอีกแล้วกู เฮ้ยทุกคน ถ้าผมไม่ไปคราฟไอ้ต้นเนี้ยคือผมก็ไม่ได้นี่แล้วนะ เนี่ยทุกคนมันไปติดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ โอเคฮะให้มันกินอะไรดี ติดโกช็อก อู้มันเหมือนเรืองแสงได้เลย โอเคแล้วก็มีกล่องอันนี้ด้วยนะโอเคอัปเดตใหม่นะทุกคนเมื่อกี้เจอไปแล้ว คือมันจะมีต้นแบมบูโผล่ขึ้นมาไว้ทุกคน นะมันจะโผล่มาสุดนี่เลย นะ แล้วก็มีนี่มาด้วยครับผมมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ คือมันทำอะไรไม่ได้จริงๆ โอ้ยเดี๋ยวผมจะเก็บไปให้ สัตว์เลี้ยงกินนะ เพราะว่าเรารวยนะ รวยเกินพี่เอ้ยโอเคนะเรียบร้อย มันติดสถานะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตัวตุ่นผม อย่าโอ้โหเด้งเร็วมากฮะ เดี๋ยวขอดูซิไอตัวนั้นอยู่ไหน เดี๋ยวมันขายได้เท่าไหร่นะคือผมไม่อัปเกรดมาแล้วมันอยู่ไหนวะไอตัว ไทรเซราทอปมันทุกคนนั่นนั่นนี่ทุกคนโอ้เป็นแบบเป็นเป็น diamond เลยนะเป็นเพชรเลยทุกคน มา เอามาก่อนนะ โอ้นี่ทุกคนไปดูนะ sell how much เท่าไหร่เอ่ย แปดแสน เฮ้ยทำไมราคามันลดวะ หรือว่าผมต้องไปอัปเกรดเพิ่มมันถึงจะเยอะนะ ใช่ไหม ผมต้องไปอัปเกรดเพิ่มนะ แล้วมันอยู่ไหนฮัลโหล โอเคนะทุกคนคือถ้ามันติดเดี๋ยวผมจะเอาสเปรย์ช็อกโกแลตพ่นใส่มันนะ ส่วนนี้มันติดช็อกแล้วก็ สถานะแอดมินทุกคน ผมบอกเลยว่าแอดมินเนี่ย ขอนะ โอเคสเปรย์สเปรย์ผมได้เลยสเปรย์ฮัลโหล มันก็ฮัลโหลเก่งเอ้ยทุกคนเออขายอะไรมั่ง โอ้โหห้าร้อยล้านไอ้ โอ้ ห้าร้อยล้านฮัลโหลโอ้ฮัลโหลอีกแล้วฮัลโหลไม่หา หาใครเนี่ยวัยรุ่น ต้นอะไรวะ อันนี้ก็เป็นต้น ทวิสอะไรสักอย่าง ในต้นมันอยู่ไหนต้นต้น ต้นหอมไม่ไม่ อันนี้ก็เป็นสองคู่รักโน่นนั้นยืนน่ะ ยืนคู่กันเออผมว่ามันก็สวยนะผมก็เผลอไปวางอยู่ โอเคไหนเรียอะไร แบมบูฮะ ส่วนของกาก คือรีแต่ของกากยกเว้นแบมบู ผมก็ไม่ได้ซื้อมะพร้าวนานนะทุกคน เดี๋ยวไปดูตอนหลังจากสวนที่ผมแบบ กอด หลังเดี๋ยวไปดูสวนผมหลังอัปเดตเลยฮะ ก่อนอัปเดตไม่ไม่ถึงนะแต่ว่าหลังอัปเดตนี่ บอกเลย คือแบบ คือแบบโอ้ อย่างกับผ่านศึก แบบได้ขายเยอะนะ ผมบอกว่าผมได้แอคแน่คน ก็คืออยากแอคอ่ะเอาง่าย อยากแอคมาทุกคน เคเรียบร้อยฮะอุ้ยมันโตเลยว่ะแบมบู แบมบูมอเตอร์ มันน่าจะเป็นต้นบ้ามันโตช้า <coughs> ออกไปด้วยเสียงผมไม่ค่อยดีนะ เออ โอเคเก็บต้นอะไรดี ต้น เฝเจ้าแล้วกันนะเฝเจ้า เจ้า เฝโจสิไม่ว่า เฝเจ้าฮะเก็บไป เก็บเอ้า อ๋อ เฟเจ้าเซเลสเชียลอันนี้เรื่องแสงฮะ ไรนะไป ขายได้เท่าไหร่อออีเวนต์ลิง อู้ยแสนเอง ทำไมโอ้ยผมได้อ๋อเนี่ยสเปรย์ลดช็อกนะ คือผมว่ามันไม่ค่อยดีเลยว่ะอืมเอาไปให้คนอื่นดีกว่า ผมอยู่ มีแค่สองสามคนนี่อุ้ย เอ้ามันเป็นร่างก๊อปปี้อ๋อไม่ใช่ อะไรนะทุกคน วุ้สองร้อยล้าน แต่สู้ต้นเอมเบอร์ลิลี่ผมไม่ได้ทุกคน โอ้ยมันก็เกิน อ๋อมันมีเป็นนี่หรอ เออแล้วเขาอยู่ไหนเฮ้ย คน เอ้ามันได้จากไหนอะทุกคนดูดีๆมันก็มีเฉย น่ะ คือมันคือมันอีเวนต์มันหยุดไปแล้วนะ โดนผมไม่ค่อยติดช็อกฮะ โอเคอันนี้ก็ได้ เออไอที่มันติดช็อก หลายช็อกก่อน ไหนไหน ไหนอีกฮัลโหล ไหนไหนไหน ช็อก องุ่นนะ องุ่นองุ่นช็อกอันนี้ เออไม่น่าเก็บเลยสารจะเก็บไปขาย โอเคเก็บไป ลดราคาลงแบบ เร่งแบบเร็วแรง โอเคมีมะพร้าวช็อกอะ น่าจะมีมั้ง ไม่เออนี่นี่ ดีเลย ปั๊บอืมเรียบร้อย กำจัดช็อกสำเร็จว่าไงเพื่อน เจ้าไทรเซราทอปนะทุกคน จากที่เออผ่านศึกหนักมาทุกคนคือมันกลายแบบนี้มันกลายแบบนี้คนนะ โอ้ยเสียงก็ไม่ค่อยดีว่ะทุกคน ชีวิตนะ โอเคดูไหนอีกไหนอีกไหนอีก โอ้ยฮะช็อกอยู่บนต้นมะพร้าวนะเดี๋ยวผมจะไปฉีด ฉีดยาฆ่าแมลง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาจริง Burning Bud ช็อกเคยมีแบบเขาไหม เออช็อก มันอยู่ไหนละ เออไอ้นี่มันติดช็อก ช็อกมาทุกคนเออนี่ไง ผมพ่นไปแล้ว อันหนึ่งสามอันแล้วคน อีกอันสองอันนี่นี่นี่ อันอีกสองอัน อันงั้นเนี่ย โอเคอีกอันหนึ่งนะอยู่ต้นอยู่ตรงต้นมะพร้าวจริงด้วย คือมันรก กว่าที่ผมคิด อุ้ยอะไรขายอะไรขาย ของดีของดี ของดีพี่เอ้ยแอปเปิลนะดีหน่อยโอ้แล้วก็ฟูดมาขายไม่เชื่อ ไม่เชื่ออืม โอ้ทุกคนไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อนะว่า มันมาขายโอ้กว่าจะมาขายคือนานมากฮะ เราได้ dragon fruit มาเลยโอ้ทุกคน ไปละฉีดต่อ มันให้เพื่อนได้ไหมทุกคนไอ้ผมว่าให้ได้นะ ไหนเพื่อนเราอยู่ไหน เพื่อนเราไปไหนกันหมด ไม่มีเลยฮะเพื่อนเรา โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะย้ายเซิร์ฟนะอันนี้ก่อน งาเพื่อน โอ้กาก ไม่มีอะไรดีเลยมากำจัดช็อกต่อ นี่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 มีเงินหนึ่งนี่ไงทุกคน นี่ อันเดียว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 อันไหนเอ้ย มันอยู่อันบนอ่ะโอ้ยติดอีกเว้น อันเดียวอันเดียวขอ อ่าเรียบร้อยหมดแล้วเย่เย่เย่ ไปเอาไปดูก่อนดิว่า ว่าไหน นะ ผมบอกแล้วผมจะคูณเจ้าต้นนั่นนะ มาเสร็จแล้วมั้ง อ่าเสร็จแล้ว ครับเลยสเปรย์สเปรย์ช็อกเอ้ย ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเออถูกแล้ว นะ มาทุกคนนี่นี่นี่ ฉีดเลยฮะอยากเก็บนะเฮ้ยอยากเก็บนะ ฉีด ไป มันบวกราคาไหม โอเคครับบวกละบวก <laughs> บวกอีก บวกราคามา นิดนึงนะ ครับตอนนี้ผมมี ราคาเยอะแล้วต่อไปก็เป็นต้น Burning Brush ที่มันติดช็อคเอ้ย ติด Celestial ฮะ Celestial Social ดิ นี่มันติดเนี่ยสถานะ Celestial ฝนดาวตกเนี่ยทุกคนผมจะไปฉีดใส่มันนะ ไอ้นี่ก็เพิ่มราคานะนั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะบวกล้านจะบุมผมจะบวกหมื่นล้านเลยนะทุกคน ประมาณสักสองหมื่นนะทุกคนเออสองหมื่นนะ ไม่ถึงแสนก็พอแล้วนี่แสนก็เกินเย้ย เอาแบบเยอะเลยทุกคนเยอะเยอะเยอะนะ โอเคครับปลูก dragon fruit ต่อ dragon อุ้ยต้นอะไรวะ อ๋อนี่ผมปลูกเรียบร้อยแล้วนี่ไงทุกคน ว่าต้นมันเล็กมากผมขอย้าย คือมันมองไม่เห็นนะมามาตรงนี้มา เออนี่ถูกแล้วนี่ คอย มองเห็นปะเออนี่คอยมองเห็นหน่อย ทุกคนต้นนู้ต้นสวยมากฮะผมต้นใหม่เรานะ นี่แล้วมันเก็บไงอะทุกคน มันยังไม่โตนะมันเก็บไง เก็บไง เก็บไง โอ้ยก็ไปปีนแต่ต้นไผ่นะไอ้ไก่ มันด่าตัวเองนะคุณ เออชีวิต นี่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 เก็บไงวะ ผมยังไม่เต็มร้อยนะรอมันเต็มร้อยก่อน ไอโอไม่เต็ม <laughs> โอ้ยมันจะไปปีนอะไรนักหนาโหล ต้นไผ่อะทุกคน โอ้ยเปิดกล่องนะ จะเปิดสิ เปิดเลย โอ้ผมได้อะไรด้วยเนี่ยทุกคน ของจัดสวนปะ ใช่ปะคนของจัดสวน นั่นไง เอ้าได้ไฟจราจรมานะไฟจราจร ไฟจราจร นี่โหโน ใช่ผมจะเอาอันนี้ออก อันนี้เป็นเครื่องฟิตเนส เพื่ออะไร อ๋อช่างมันเถอะมันจะเป็นอะไรก็เรื่องของมันน้ำมันเป็นคน วะมีราคามั้งจะรีแล้วนี่ อีกยี่สิบสาม แอปเปิลเราจะไม่ซื้อแอปเปิลฮะ ขอของดีเลยเลยนะอยากได้ของดีแล้วว่าไอ้ต้นไหนเนี่ย เนี่ย mushroom ก็ได้ sugar apple ก็ดีนะ ขอของดีของดีของดีอีสปอร์ตของดีอีสปอร์ตของดีของดีของดีปะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ต้นมะม่วงขาย กดต้นนี้ก็มาต้นมะม่วงฮัลโหล โอเคนะทุกคนโอ้เนี่ยมันเป็นวันดีว่ะ นี่ต้นมะม่วงแล้วฮะ ไปไปแอคกันทุกคน มาเกียร์ขายเลยมั้งเกียร์ขอร้องอ่ะของดีเถอะ สปริงกงสปริงเกอร์ไม่เห็นมาเลยอ่ะโอ้ย ไอ้ร้านเกียร์เอ้ยไม่สนับสนุนแล้วทุกคนไม่ต้องไปซื้อนะร้านเกียร์ โอ้ยมันก็โหดเกินพี่เอ้ยไม่แนะนำเลยเหรอ โอเคนะ วางไว้ตรงนี้ ให้หมดเลยอันนี้ไงมาเป็นต้นเลย ส่วน dragon fruit ก็วางไว้ตรง อุ้ยหลบ ตรงนี้ นี่หลังสวนนี่ วางสิเฮ้ย มาแคนตรงแคนตันเออนี่โอเคทุกคนผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ อืมบ๊ายบายทุกคน